สวัสดีค่ะ พี่ๆป สาม วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องอักษรนำ ทีนี้เรามาดูกันว่าแบบฝึกหัดวันนี้จะทำหน้าไหนบ้าง หน้าแรกนะคะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ นี่เลขหน้า หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ ให้ทุกคนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ ก็จะเจอหน้านี้แบบฝึกหัดที่ แปด นะคะ เขาบอกว่าให้อ่านประโยคที่เขากำหนดให้ แล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็นอักษรนำ จากนั้นนำ จากนั้นเขียนคำและคำอ่าน ให้เขียนคำและคำอ่านของ ของคำที่เป็นอักษรนำ อย่างเช่นตัวอย่าง พ่อวางขนมปังไว้บนโต๊ะที่อยู่ ที่อยู่ข้างฝาผนัง คำไหนบ้างที่เป็นอักษรนำ คำแรกคำว่าขนม ใช่ไหมคะ คำว่าขนม แล้วก็คำที่สอง คำที่เป็นคำที่เป็นอนำ ก็คือคำว่าอยู่ แล้วก็คำว่าผนัง คำว่าผนังใช่ไหมคะ อยู่นี่เป็นอนำใช่ไหม อยู่ มีทั้งหมดสามคำ เห็นไหม ตัวอย่างเขาก็ขีดตรงคำว่าขนมปัง อยู่ แล้วก็ผนัง เขาก็เอาทั้งสามคำนี้มาเขียนเป็นคำอ่าน แสดงให้เราเห็นว่าตรงไหนที่มันเป็นคำที่เป็นอักษรนำ นำยังไงนะ นี่ก็จะได้มาคำว่าขนมปัง อยู่ แล้วก็ผนัง ทีนี้มีทั้งหมดกี่ข้อหน้านี้ มีทั้งหมดสี่ข้อ ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ทำ ทำหน้านี้เสร็จแล้ว มีอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่ ห้าสิบห้า เขาให้เราอ่านคำในกรอบนี้ แล้วก็วงกลมรอบคำที่เป็นอักษรนำ แล้วนำคำนั้นไปแต่งประโยคนะคะ เลือกมาแต่งประโยค ห้าคำให้ได้ ห้า ประโยค หนูจะเลือกคำไหนก็ได้ ในนี้มีคำที่เป็นอักษรนำหลายคำเลย หนูเลือกมา ห้า คำ แล้วเอา ห้า คำนั้นมาแต่งประโยคให้ได้ ห้า ประโยคนะคะ แบบของคุณครูเลย ทำทั้งหมด สอง หน้า ห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบห้า ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูในกลุ่มนะคะ คุณครูจะได้เช็คชื่อแล้วก็ให้คะแนนว่าหนูทำแบบฝึกหัดหน้านี้แล้วนะคะ ทั้งหมด สอง หน้าเนาะ เราได้ทบทวนเรื่องคำควบกล้ำไปแล้ว อันนี้ก็คือทบทวนอักษรนำ ให้เราแยกให้ออกระหว่างอักษรนำกับคำควบกล้ำ คำควบกล้ำจำได้ไหม มีกี่แบบ สองแบบใช่ไหมคะ ก็คือแบบที่พยัญชนะต้น พยัญชนะทั้งสองตัวควบกันแล้วก็ออกเสียง ออกเสียงพร้อมกัน เราเรียกว่าคำควบกล้ำแท้ใช่ไหม ทุกคนแยกได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง คำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหม พยัญชนะสองตัวควบกันแต่ออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเพียงตัวเดียว หรือ เอ่อ พยัญชนะสองตัวควบกัน แต่ไม่อ่านออกเสียงคำนั้นไปอ่านออกเสียงคำอื่นใช่ไหมคะ เราเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ ทีนี้อันนี้เป็นคำที่เป็นอักษรนำ อันที่เป็นอักษรนำนะคะ เรามาทบทวนกัน ทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ ในกลุ่ม คุณครูฝากแค่นี้นะคะ สองหน้านะคะ ในเล่มแบบฝึกหัด สวัสดีค่ะ